ไว้
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหก
โซลาร์เซลล์เป็นไหน
สิบเจ็ดนะครับ
ครับ อันนี้บอกแทนคนซื้อหรอน้อยเนาะครับบอกแทนไปนะครับอ่าในไทยนี้นะครับพระคุณเจ้าคนก็มาแล้ว
เป็นบุญบ้าน
พี่น้องห้องกับร่วมที่เลยเนาะ ทำพิธีนะครับเวลามันก็สวยพอสมควรแล้วครับผมก็คงพบปะกับพ่อกับแม่เอาทำนี้ครับผมขอบคุณครับ
งานบุญบ้านเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์สามวันสามคืนนะครับ ครับผม มามาสุนาสุตานะครับ โอเคครับผม ครับ
แดดฮะ มันแดดจอง
อ่าอ่าอ่า
เออมันว่าเนาะมันซื้อมานู่น
เยอะทีเดียวนะครับ เป็นเอาบุญบ้านบ้านเชือกนะครับผม ขออนุญาตด้วยครับ เก็บภาพไว้แน่ ปีหนึ่งเมื่อทีหนึ่ง ครับเห็นสุคนนะครับผม เอ่อไปเบิงเอาในคนไทยต้องตื่นรู้นะครับ YouTube นะครับผม ครับก็ ลูกหลานเดินทางมาจากกรุงเทพบ้างนะฮะ และก็ เอ่อพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับผม
ครับ ก็เดี๋ยวหาผู้ใดแล้วก็บ่มีเนาะ ผู้ที่เว้าที่จาก็พอกับแม่เฮา ก็ยังเห็นเที่ยวอยู่ผู้ใหญ่บ้านเก่าหมู่สามเชิญผู้ใหญ่แดงเนาะ มาเอาหน่อยเอาพรปีใหม่พ่อให้แม่เฮาแน่ถาพระคุณเจ้า คันบ่เว้ามันก็เงียบดิ เนาะแม่เนาะ เป็นไสประธานเพิ่นยังบ่ทันมาอยู่ครับเว้าเล่นท่าเพิ่นนี่ล่ะเอาเชิญเที่ยวผู้ใหญ่บ้านนำกันนี่ล่ะ
ครับขออนุญาตนะครับ เก็บภาพนิดนึง
เดี๋ยวเห็นเนาะ อ่าครับก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ อ่าคุณพ่อคุณแม่ อ่าพี่น้อง อ่าทั้งสามหมู่บ้านเนาะหมู่สามหมู่สี่
อ๋อ นี่หมู่สามหมู่สี่นะครับผม
หมู่แปดที่เคารพรัก อ่าทุกทุกท่าน ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี อ่าบุญหล่อมาอีกปีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบุญเบิกบ้าน อ่าซึ่งเป็นบุญประจำปีของพี่น้อง อ่าชาวบ้านของเฮา ทั้งสามหมู่บ้าน อ่าซึ่ง พี่น้องเฮาได้ร่วมจิตร่วมใจกัน อ่าได้ทำบุญมาทุกปีทุกปี
โอเคครับสำหรับยูทูบ
เพียว่า เป็นการ